ก็เอางี้แล้วกันพี่ ผมขอ สามล้านแล้วกันพี่
ถ้าผมขอจบที่สองล้านนะครับ
อ่ะผมเห็นแก่พี่นะผมให้ สองล้าน
ไปสภาไหมฮะ
ไม่ใช่ไปที่ทองสุข
เอ้ยไปเขาเหรอ
บอกบอกเขาหรือยังอ่ะบอกเขาหรือยัง
ใครโทรได้บ้างอะ
ไปเลยไปเลย เพราะมันยังไม่สิบห้านาทีนี่ใช่ป่ะเข้ามาต้องสิบห้านาที
โอเคโอเค ไปรอแลนด์เขาได้ไหม
นะเขาอยากหัวไหม้แบบเนี้ย <laughs> หัวร้อน
หัวร้อนเหรอ
เรา เราแบบเล่นวาโลแล้วเจอทีม
ปีเตอร์ ปีเตอร์ไปดูด้วยกันเปล่า
ครับ ไปครับไปครับ
ไหนพี่อ๋อพี่
ป่ะป่ะ
ไปด้วยนะ
โอเคโอเค
ปีเตอร์
แต่น่าน่าอยู่ห่างๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไอ้นี่นะ
ได้ได้เดี๋ยวผม ขับรถไปดูอย่างห่าง
เอ้ยปีเตอร์ปีเตอร์รู้งานอยู่แล้วเลยวันนะฮาเดสมาปีเตอร์ตีแตก
โอ้โห สับยับอะ
เฮียใครปิ้งไก่วะ
เฮ้ยเบา
สับยับไม่พอนะไปถึงชายหาดตุยข้าวอีก
<laughs> ตุยข้าวอีกเหรอ
ใช่
เท่าไหร่ดีวะ
หืม
เท่าไหร่ดี
อะไรเท่าไหร่ดี
ไม่เกินเท่าไหร่ถึงจะให้เขาไหวดี
เออเรามีอยู่ล้านแปดอะพี่
ในตัวใช่ไหมแก๊งเงินแก๊งเหรอ
แก๊งอะใช่ครับ แต่ในตัวผมก็มีอยู่ประมาณ หกแสนได้
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน
หืม ถ้าเกิดเขาเล่นสองล้านก็น่าจะ ผมมีอยู่หกแสนอะแต่ผมเทให้น่าจะเติมอีกสี่แสน ก็พวกพี่น้องๆก็น่าจะได้อยู่นะถ้าเกิด สองแสนเอ้ยถ้าเกิดสองล้าน ทุกคนว่าโอเคไหมอ่ะจบ story ถามว่าเราได้กับเราได้อะไรกลับมาแล้วมั่งเราก็ได้อยู่นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคฮะเดี๋ยวบอสบอสจะมาคุยด้วยฮะ
ขึ้นรถไว้ครับ นี่คือจะมาคุยใช่ไหมครับหรือว่ามาตีครับ
ใช่ครับ
มาคุยครับมาคุยครับ
มาคุยครับ
ได้ครับ
อื้อหืออย่างพร้อมเลย
พี่ไอโตหนูน่ารักไหม
น่ารักเสมอสำหรับพี่
ไม่ครับพี่
พี่เหวงสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่
ทุกคนฮะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับพวกพี่ทุกคน
สวัสดีครับ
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 แค่อยากจะมาบอกว่า สิ่งที่อยากจะรู้คือ ตอนนี้ก็ก็ก็ได้คำตอบในใจของพวกเราทุกคนแล้วฮะ แล้วก็รู้สึกว่า สิ่งที่มันสูญเสียก็คงไม่อยากจะให้มันเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ ก็อยากจะขอ ยุติการ ตีกันแล้วก็ สำหรับแก๊งเราคงมอบให้กับ ทองสุขเป็นโนนหนึ่งอะครับ แต่ผมไม่รู้จริงๆว่าแก๊งอื่นเขาจะให้แบบนั้นหรือเปล่าแต่สำหรับแก๊งพวกเราเราให้พวกคุณครับ ผมไม่แน่ใจว่า ถ้าขอจบแบบนี้ทองสุขจะ ว่ายังไงบ้าง
ส่วนตัวผมก็ เรื่องนี้ผมไม่ได้เป็นคนเริ่ม พวกพี่เดินมาหาผม แล้วก็เรื่องอยากเป็นโนหนึ่ง ก็ เอางี้แล้วกันพี่ ผมขอ สามล้านแล้วกันพี่
สามล้าน
ผมว่าจบเรื่องนี้ให้
เอาจริงๆก็ พวกผมก็ก็บอบช้ำกันพอสมควรของเขิงก็หายกันพอสมควร จริงๆราคาที่ ที่ทองสุขเรียกมาจริงๆต้อง เท่าไหร่ผมก็ต้องให้แหละครับแต่ก็ อยากจะแจ้งตรงๆว่ามันก็ ก็หนักหนา พอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่มีมีอยู่ตอนนี้มันก็ไม่พอพูดตรงเลยครับ
แต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนเริ่มไงพี่
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจ
พวกพี่ดันเป็นคนเริ่มไง ถ้าฝั่งผมเป็นคนเริ่มผมอาจจะ ไม่อะไรขนาดเนี้ย
พอเข้าใจทุกอย่าง
ไม่รู้ว่าพี่มาเริ่มเพราะพี่พร้อมหรือพี่ยังไม่พร้อมถึงพี่มาเริ่ม แต่พี่เริ่มแล้วพี่ก็ต้องรับผิดชอบ
เข้าใจครับเข้าใจทั้งหมด
เพราะน้องๆผมก็ เสียกันไปเยอะเหมือนกันฮะผมไม่ใช่ฝั่งผมไม่เสียก็เสียครับเสียเยอะครับ
ถ้าผมขอจบที่สองล้านนะครับ
อ่ะผมเห็นแก่พี่นะผมให้ สองล้าน ไม่เกินสามวันนะครับ
กระเป๋าอะไรครับ
สามสิบเก้าครับ
แชทดอ
สามหนึ่งเก้า
สามสิบเก้าครับ
เรียบร้อยครับ
โอเคครับพี่
ขอบคุณทองสุขทุกคนครับ
ขอบคุณพี่เหมือนกันครับ
ขอบคุณมากนะครับทุกคนขอบคุณนะสนุกมาก
ขอโทษด้วยนะคะพี่พี่
ขอโทษนะ
ขอโทษ
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะครับทุกคน
เดี๋ยวนะ
ครับ
คนไหนวะที่พากูไปเที่ยว
ขอบคุณนะคะได้ล่วงเกินไป
ฮะ ไหนนะนะ
ลุงคนไหนไม่ใช่ลุงนะคนไหนนี่มันลุงลุงนะ
เอ้า
คนไหนมันลุง
ขอโทษด้วยนะครับผม
สบายเลย
ขอโทษพี่ทุกคนนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
โทษนะโทษนะทุกคนโทษนะครับ
ลุงลุงไหนคนไหนลุงนะ
หัวหน้า
คนไหนลุงลุง
ทีแล้วหัวหน้า
พี่เอง
คนไหนลุง
เราเราต้องไปอันนี้ไหมครับไปสภาไปแจ้งสภา
ขอตา
เราต้องไปแจ้งสภาด้วยนะครับ
ใช่ครับแจ้งสภา
ได้ครับได้
พี่วันสนุกมากพี่วัน
พี่เหวงขอบคุณนะครับ
พี่เวงครับหนูขอตังค์ซื้อข้าวได้หรือเปล่า
โอ้โหเดี๋ยวเลี้ยงข้าว
ขอข้าวเผารถได้หรือเปล่า
ได้เดี๋ยวเลี้ยงข้าว
ขอข้าว
พี่วันอยู่ไหนอะพี่วัน พี่วันอยู่ไหนวะ
ครับติดตมครับ
อ๋อลุงติดต่อบอเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่บอสตังค์เยอะ
อะไรก็แล้วแต่เมื่อกี้
พี่วันขอบคุณนะครับสำหรับประสบการณ์
ขอบคุณครับ
ทำอะไรล่วงเกินไปต้องขอโทษด้วยนะครับ
กูยังไม่ได้ซื้อรถเลยหายไปครึ่งคันเลย
เออวะ
พี่โบวี่
อ๋อเออว่ะบอสไม่ได้ซื้อ
เป็นนะเป็นนะเป็นนะ
เออ
พี่โบวี่
ครับผม
ไว้มีโอกาสเรามาเล่นกันใหม่นะครับ
ได้เลย
อยากจะบอกทองสุขอยากจะบอกทองสุขทุกคนนะฮะว่า ครั้งหน้าน่าจะหนักกว่านี้นะครับ
ได้เลยครับ
ขอเวลาเลียแผลสักครู่
เชียร์แผล
ฮะ
ได้เลยครับ
โอ้ผู้หญิงเยอะด้วยตรงเนี้ย
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับเจอกันฮะทองสุขขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่
แหละพี่สลีปหมายถึงตัวเราหนัก
เราต้องไปสภาไหม
เราเจอที่สภาเจอสภานะ
สภา
เฮ้ยพี่ต้าหนูไปด้วย
แก้วพี่แหลมไปด้วยพี่